ตำบักหุ่ง
Idea!
ตำมั่ว มาแล้ว มาเด้อจ้ากินข้าว
Let's move on.
มาเด้อจ้ากินข้าว กินบ่จ้าตำบักหุ่ง <laughs> กินบ่จ้า กินข้าวไป กินหรือยัง
กินแล้ว
กินอะไรมาเนี่ย หลายครับ ส้มผัก ส้มผักเสี้ยน อาหารไทย อาหารเอเชีย อร่อย แซ่บทุกอย่าง
Please don't eat us, Mr. Frog.
ผักคันจอง
Idea.
อุ้ย
Have you seen bubbles before?
ไผบ่แซ่บ ข่อยแซ่บ โอ้ย มา มายัง มายัง จานน้อยโพด
Okay.
มันบอกว่า
Bye bye.
ผักคันจองแซ่บ เอ้ย <laughs> มันเป็นหยัง เอาไหม แซ่บมาก ผักคันจองอะ หนวดหมึก หนวดหมึกมันมือเขาเอิ้น
The floor is lava. Let's figure out how to pass through it. Look. Wow. What is this? It's water.
กะตอ
Water.
หมากสตอ ผัก
It's not enough. How about we try the next button? Sure.
อืม
What's this? Maybe it's lava-proof shoes. Let's try. Okay.
อร่อย ไข่มันอร่อย อร่อย
Are you ready? Yeah. Come on. Come back, come back. It's not lava-proof like I thought it was. Oops. Rocks. Look! Shoo! I have an idea.
เทียม
Let's build a tower.
เทียมดอก
Yes.
จั่งซี้ เผ็ด
Help me to push it. Done. It's
มองใส่